สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปสอนการเพิ่มข้อมูลลงในฐานข้อมูลนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้แสดงข้อมูลออกมาจาก Database นะฮะซึ่ง ใน Database ของเราเนี่ยนะฮะมี เพียง table เดียวนะครับ <coughs> มีเพียง table เดียวนะฮะและภายใน table เดียวนี้เนี่ย มีอยู่2 field ก็คือ ID กับ title นะฮะ โอ้ย ไปเปิดหน้าดีไซน์ซะแล้ว อ่ะไม่เป็นไรนะครับ นะฮะผมจะย่อขนาดของ Data Grid นะฮะลงสักครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ ผมจะ เอา Label นะครับป้าย Label อยู่ไหนเอ่ย ป้าย Label นะครับมาวางไว้2อันนะครับ Label อันแรก นะครับผมต้องการให้แสดงข้อความนะครับว่า ลำดับที่นะครับเพื่อใส่ เพื่อบอก นะฮะเพื่อบอกให้กับผู้ใช้นะฮะ ว่า text box อันนี้เนี่ยที่จะอยู่ข้างๆ เอาไว้ใส่ ลำดับที่ของ ภาพยนตร์นะครับ ผมลาก text box อีกอันนึงมาวางนะครับผมตั้งชื่อว่า txt no นะครับ แล้วก็ภายใน text box เนี่ยข้อความนี้เรายังไม่ต้องใส่ นะลาก label ตัวที่2มาวางนะครับตั้งชื่อว่า แสดงข้อความนะครับว่า title นะฮะหรือว่าชื่อเรื่องก็ได้ แล้วก็ลาก text box อีกตัวหนึ่งนะฮะ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อว่า txt title นะฮะ ภายในผมไม่ใส่ข้อความนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ ทีนี้นะฮะเราลาก control อีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือปุ่ม button นะครับ มาลากมาวางแบบนี้นะฮะ ปุ่ม button ตัวนี้นะครับผมตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อ name นะครับ btn add นะครับ ข้อความนะฮะว่า add movie add new แล้วกัน นะฮะ จะใช้ภาษาไทยก็ได้นะครับ <coughs> นะฮะ จากโค้ดเดิมของเรานะโค้ดเดิมของเราเนี่ยจะทำการ เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะฮะแล้วก็ query ข้อมูลนะฮะ query เสร็จก็แสดงผล ใน Data Grid นะฮะบนภายใน Windows Load นะฮะภายในเหตุการณ์ Windows Load นะครับทีนี้ ผมจะเปลี่ยนปรับปรุงนิดนึงนะฮะผมสร้าง ฟังก์ชันย่อยหรือว่าการทำงานย่อยนะฮะผมตั้งชื่อว่า Void show movie นะครับ แล้วก็ ไม่มีพารามิเตอร์นะฮะแล้วก็ใส่ปีกาแบบนี้นะครับผมเลือก source code ทั้งหมดนะครับแล้วก็ นำมาลากมาวางภายในปีกานะฮะคือย้าย นะฮะ ย้ายโค้ดมาไว้ที่นี่นะครับ ถ้า Windows นั้นถูกโหลดเสร็จแล้วก็แน่นอนฮะเราจะให้ ฟังเราให้ procedure show movie ทำงาน นะครับ แบบนี้ โอเคนะ สำหรับปุ่ม add new นะฮะดับเบิลคลิกที่ปุ่ม ดับเบิลคลิกที่ปุ่มนะครับเราก็จะได้ปุ่ม btn add underscore click นะฮะก็หมายความว่าไอ้ปุ่ม button อันนี้เนี่ย เมื่อปุ่มนี้ถูกคลิกก็ให้ทำงานดังต่อไปนี้นะครับสิ่งที่เราจะทำงานก็คือจะคล้ายๆกับการดึงข้อมูลมาแสดงผลนะฮะ อย่างแรกคือต้องเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลอย่างที่2คือเขียนคำสั่ง SQL command นะครับเพื่อ แต่เป็นคำสั่ง insert นะฮะเดี๋ยวมาดูรูปประโยคว่าเป็นยังไงแล้วก็ดึงค่าออกมาจาก control text box ทั้ง2ตัวอันนี้ นะครับว่ามีค่าอะไรก็เอามาแสดงผลนะครับผมสมมุตินะครับว่าเราไม่มีการตรวจสอบความผิดพลาดนะครับ เอาแบบเบื้องต้นก่อนเนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการ query นะฮะทำการ execute นะครับทำการเอาภาษา SQL ของเราเนี่ยไป execute นะคือปฏิบัติแล้วก็ สั่งให้มันแสดงผลอีกครั้งหนึ่งนะด้วยการเรียก show movie มาแสดง นะครับ เริ่มจากผมสร้าง connection string นะครับ con string เท่ากับ นะฮะ เราจะใช้อะไรฮะ configuration dot ขอโทษที system นะฮะ system dot configuration dot configuration manager นะครับ แล้วก็ dot connection string นะฮะ แต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย configuration เราก็น่าจะทำงานได้เลยนะเพราะว่า ไอตัว using system เนี่ยเราผมก็ include มาแล้วนะเรียกใช้แล้วนะผมลองตัดทิ้งดู Configuration manager dot configuration connection string นะครับแล้วก็ bracket แล้วก็ movie dot to string ได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับเขียนสั้นลงนะครับเพราะว่าเราเรียกใช้แล้วนะฮะ using system configuration ฉะนั้นเนี่ยเราเรียก class ลูกทั้งหลายเนี่ย หรือ library ลูกทั้งหลายเนี่ยออกมาใช้งานได้ทันที เรา connection string เสร็จแล้ว ทีนี้ผมประกาศตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับ string SQL insert นะฮะ movie นะผมตั้งชื่อตัวแปรยาวนิดนึงนะฮะ ในตัวแปร SQL insert movie นะครับ เราจะใส่ภาษา SQL เข้าไปนะฮะ ภาษานี้จะทำหน้าที่นำข้อมูล ไปใส่ใน database ของเรานะครับ ประกาศนะฮะ insert นะครับ into นะฮะ table ของเราชื่อ movie นะฮะ เมื่อระบุ table แล้วต้องระบุ field นะครับ ระบุ field ของเราก็คือ นะถ้าจำไม่ได้ดูในนี้นะ movie แล้วก็ field ของเรามี2 field คือ id กับ title นะครับ id เลยนะครับ comma แล้วก็ title แบบนี้ นะฮะวงเล็บปิดนะครับ จากนั้นยังไม่จบนะฮะ เราก็ต้องตามด้วย value นะฮะ values นะฮะแปลว่าเราจะใส่ค่าอะไรมาลงไปนะฮะ values นะครับ ไอ้ตรง value เนี่ยนะฮะ เราจะต้องดึงค่าออกมาจาก control 2 ตัวก็คือ text text ตัวแรกก็คือ นะฮะชื่อว่า text no นะครับ เห็นไหมฮะ พอจะเห็นไหม นะฮะ ตัวแรกชื่อ text no ตัวที่ 2 ชื่อ text title นะครับ ดังนั้นเนี่ย นะหลังมารูปไปนะครับเราก็ใส่ double quote แบบนี้นะฮะแล้วก็บวกด้วย control text no dot text นะฮะ แล้วก็ บวกด้วยนะฮะยังไม่จบใช่ไหมฮะเราต้องใส่ comma เข้าไปนะฮะ บวกด้วย double quote comma แล้วก็ double quote ปิดนะครับแล้วบวกด้วย txt นะฮะ control ตัวที่ 2 ชื่อ text title dot นะฮะแล้วก็เรียกคุณสมบัติ dot text เข้ามาอีกนะครับ นะฮะสังเกตดูนะฮะ value เนี่ยมันเปิดด้วยวงเล็บเปิดนะครับดังนั้นเราต้องปิดด้วยวงเล็บปิดนะครับไม่งั้นเดี๋ยว error นะครับ แล้วก็บวกด้วย double quote แล้วก็ วงเล็บปิด นะฮะ จากนั้น <coughs> นะฮะ ทีนี้เราจะสร้าง connection object ขึ้นมานะครับตัวแปร connection object ของเราก็คือตัวแปรที่ใช้เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะครับ เราจะประกาศ SQL connection นะครับ ตัวแปรผมใช้ชื่อว่า con เท่ากับ new นะฮะ SQL connection วงเล็บเปิดนะฮะ ตามด้วย string connection string นะฮะตามด้วยตัวแปรที่ใช้เก็บ connection string ก็คือ connection string อันนี้ อ๋อขอโทษทีผมใช้ว่า constring นะครับ แบบนี้ นะครับ ทีนี้ผมประกาศตัวแปรตัวหนึ่งคือตัวแปร SQL command นะครับเพื่อตัวแปรนี้ นะฮะเดี๋ยวนะ SQL command นะ เป็น object variable นะครับเป็นตัวแปร object ไอตัว command cmd object เนี่ยมันจะ ทำการ นะฮะ นำ ภาษา SQL ของเราเนี่ยไป execute เอาไปปฏิบัตินะครับ นะ SQL insert movie นะครับ comma นะฮะ เขาให้ระบุตัวแปร connection object นะครับผมก็ใส่ตัวแปร con ของเรา พิมพ์ผิด con นะครับ โอเค ทีนี้ ต่อไปเราต้องนะเรียก connection นะ ตัวแปร object ฮะ connection object open นะครับแล้วก็ เปิดปิดแบบนี้ เมื่อเปิดแล้วนะครับตัวแปร command จะทำการ execute แบบ non query นะครับคือเอาภาษา SQL ที่เราได้สร้างเอาไว้เนี่ยในบรรทัดนี้นะครับบรรทัดที่ 52 เนี่ย เอาไปดำเนินการนะเขาจะเอาข้อมูลไปเพิ่มไปต้มยำน้ำแกงอะไรก็ปล่อยเข้าไปนะครับ execute non query นะครับ นะฮะใช้งานกับฐานข้อมูลแล้วกรุณาปิดนะฮะ connection close con close แบบนี้ นะฮะแล้วก็อย่าลืมวงเล็บเปิดปิด นะครับ เมื่อ add ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับก็ ขอโทษทีก็ทำการ แสดงผลนะครับ show movie แบบนี้นะครับ ในบรรทัด show movie เนี่ยก็คือ sub procedure หรือฟังก์ชันย่อยของเราที่อยู่ในนี้นะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่ฟังก์ชันนะครับเพราะว่า มันไม่มีการคืนค่าใดๆออกมาทั้งสิ้น นะฮะถือว่าเป็นกระบวนการย่อยนะฮะลองรันดูนะครับคลิก start โอเคนะฮะทีนี้ เรื่องที่ 7 นะครับสมมติเป็นหนังเรื่อง อะไรเนี่ย Digital Fortress นะครับหนังอะไรก็ไม่รู้นะฮะคลิก Add ครับ อ้าว error error นะครับ syntax error near fortress นะครับ เนี่ยขอเบรกก่อนนะฮะ syntax error near fortress เดี๋ยวผม stop ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ single quote นะฮะครอบ text box ทั้ง 2 ตัวนะฮะ single quote ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ใส่ไปแบบนี้ โอเค ลองรันอีกครั้งนะครับ Add new อ๋อโอเค เห็นไหมครับ ก็จะมีหนังเรื่องใหม่เข้ามาอ๋อแต่ว่า มันยังคาค่าเดิมอยู่นะ ซึ่งดูไม่ดีเลย นะครับ ผมเอาแบบนี้นะครับ text no text เท่ากับ clear นะฮะ clear text title text เท่ากับนะฮะ double quote ว่างๆไว้รันใหม่ หนังเรื่องที่8ซูเปอร์แมน ภาคที่100นะฮะ คลิก add new โอเคไหมฮะ ก็จะมีภาพยนตร์เรื่องใหม่ขึ้นมานะครับ โอเคนะสำหรับ คลิปนี้นะครับก็แนะนำนะครับการ เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลแล้วก็การเพิ่มข้อมูลลงไปใน Database นะครับอย่างง่ายนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ